ช่อง สาม จัดให้ตามคำเรียกร้องของแฟนๆ พระเอกกล้ามโตเขาเลยล่ะครับ กับละครบู๊มีสาระตามสไตล์ของทีวีซีในคู่เดือดที่ได้พระเอกลูกรักอย่างอ้ำอธิชาติมาเป็นน้องขาวหนุ่มเลือดร้อน ประกบคู่กับพระเอกมาดเข้ม Poh Natthawut Skidjai เป็นคู่ต่างขั้วพี่ดำนะครับที่ได้รับการชุบเลี้ยงอุปการะฝึกฝนวิชาอาวุธป้องกันตัวมาจากหลวงพ่อสิงโตอาเอกสรพงษ์เพื่อต่อสู้คนพาลคิดร้ายทำลายชาติ โดยงานนี้ครับนางเอกเบนซ์พรชิตาสวมบทเป็นตำรวจหญิงครั้งแรกนะฮะในชีวิตร่วมด้วยสาวน้อยใจดีอย่างคุณก้อยรัชวิน งานนี้คู่ดำขาวนอกจากต้องบู๊กระหน่ำกันเองแบบมันหยดแล้วนะครับ ที่พลาดไม่ได้สองหนุ่มบอกว่าตอน tag team กันบู๊กับผู้ร้ายเนี่ยแหละมันเดือดเลือดพล่านสุดๆเลยครับ
เมื่อไหร่แกจะเลิกยุ่งกับฉันสักทีวะ
ไม่อยาก <laughs> พูดหลายทีเลย
ประโยคนี้คือประโยคที่ทำให้แบบต้องทะเลาะกันตลอด
อืม
ตัวของผมก็จะพูดแต่ประโยคนี้กับพี่ป๋อครับ ก็เลยต้องบู๊กันอีก
ก็
แล้วก็เริ่มสู้ด้วยกันจากที่แบบทะเลาะกันตลอด ก็เป็นเหมือนคู่หู partner กัน ซึ่งจะต้องไปต่อสู้กับทางบอยกับทางพี่อีทอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นคิวที่สนุก เพราะว่ามันต้อง
บอย
tag team กัน
บอยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจับหักขาเลยบอย
ขาไก่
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 แค่เจออ้ำก็เสร็จแล้วบอยอะ ดูกล้ามซะก่อน
โอ้โห กล้ามปูมากนะฮะหนีบคอขาดเลยนะครับ
กำปูมาก
ร่วมด้วยนักแสดงอีกครับข้างกับเรื่องคู่เดือดนี้นะฮะกำกับโดยคุณโหน่งวีรชัยรุ่งเรืองเขาบอกว่าการันตีความมัน
แหม ค่ะ
ฉะนั้นได้ชมเร็วๆนี้
มันระเบิดเลยใช่ไหม